ถ้าคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆสักร้าน ไม่ว่าจะเป็นเกมอะไร เขาก็มีพร้อมให้คุณหมด แถมยังราคาถูกกว่าเติมเอง ไม่มีการคิดค่าธรรมเนียมเพิ่มเติม สะดวกปลอดภัยไม่โดน refund ย้อนหลัง ร้านนั้นชื่อว่า OverTopup ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ สวัสดีชาว Mir 4 ทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะ ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยน่าจะหลุดดอยจากราคาเหรียญ wemix ไปเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าล่าสุดเนี่ยมันขยับขึ้นมาอยู่ที่ 60 กว่าบาทกันเลยทีเดียว ตอนนี้เขาทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับทุกคนแล้วนะ ว่าจะทำให้ราคาเหรียญเนี่ยมันกลับมาอยู่จุดที่มันควรจะเป็น ใครที่ซื้อไว้ตั้งแต่ตอนมัน 4 บาท แล้วมาขายตอนนี้บอกเลยว่าโคตรรวย รวยไม่รู้จะรวยยังไง แต่จะมีสักกี่คนล่ะที่กล้าถือยาวๆขนาดนั้น แค่เห็นราคามันดีดขึ้นมา 10 บาท 20 บาทเนี่ยก็ดีใจจะตายแล้ว <laughs> เขาถึงบอกว่ารู้อะไรเนี่ยไม่เท่ารู้งี้ รวมทั้งผมด้วยนะ ถ้าผมรู้เงี้ย ผมก็จะถือเอาไว้นะครับ <laughs> รอมาขายเอาตอนนี้แหละ เดี๋ยววันนี้ผมมีอัปเดตเกี่ยวกับราคาเหรียญ wemix มาฝากทุกคนกันนะ เชื่อว่าหลายคนเนี่ยกำลังให้ความสนใจกับเหรียญนี้เป็นอย่างมาก เริ่มจากเรื่องแรกกันเลย ต้องบอกว่ามันเป็นข่าวดีแบบสุดๆ เพราะว่าตอนนี้มีเสี่ยมาอุ้มเหรียญ wemix ไว้แล้ว หลังจากที่ก่อนหน้านี้เหรียญ wemix โดนเกาหลีแบนไปถึง 4 เจ้าด้วยกัน ก็คือโดนถอดออกจากกระดานเทรดชั้นนำของประเทศเกาหลี แต่ถามว่า WeMade แคร์ไหม ต้องบอกเลยว่าเขาแคร์นักลงทุนมากๆ เพราะว่านักลงทุนณวันนั้นเนี่ยเขาก็ทยอยถอนเหรียญออกมาเรื่อยๆ จนทำให้มูลค่ามันตกต่ำจนเกือบไปแตะที่0 บาท ขนาดผมเห็นเนี่ยผมยังใจแป้วเลยเพราะผมก็เป็นคนหนึ่งที่ลงทุนกับเหรียญ wemix ไว้เช่นกัน <laughs> แต่ว่าเขาก็ออกมาบอกกับเรานะณวันที่เกิดเหตุการณ์วันนั้น โดยเขาให้คำมั่นสัญญากับเราว่าเขาจะขอเวลาอีกไม่นานแล้วเขาจะกลับมาผงาดอีกหนึ่งครั้ง หลังจากวันนั้นเนี่ยเขาก็มุ่งมั่นแล้วก็พัฒนาแพลตฟอร์มของเขาต่อไป จนมีคนเห็นความสามารถของเขาความตั้งใจของเขาแล้วก็เข้ามาช่วยเหลือ คนคนนี้ไม่ใช่ใครที่ไหน เขามีชื่อว่าคอยวัน คอยวันนี้ก็คือเป็นกระดานเทรดชั้นนำของประเทศเกาหลีเช่นกันนะ แสดงว่าหลังจากนี้ต่อไป wemix เนี่ยสามารถซื้อขายผ่านแพลตฟอร์มที่มีชื่อว่าคอยวันได้แล้ว WeMade บอกว่าขอยกย่องทีมงานคอยวันทั้งหมดที่ให้ความไว้วางใจพวกเขา และเราสัญญาว่าจะมุ่งมั่นแล้วก็พัฒนาเหรียญ wemix ต่อไป เนี่ย อันนี้คือสัญญาณที่ดีมากๆที่ทำให้ราคาเหรียญ wemix มันพุ่งขึ้นมาขนาดนี้ แต่จะพุ่งขึ้นไปไม่ได้เยอะมากขนาดนี้ถ้าไม่มีกิจกรรมนี้เข้ามาด้วยทุกคน กิจกรรมนี้บอกเลย มันจะทำให้ราคาเหรียญ wemix ใน 3 วันนี้สวิงขึ้นแล้วก็สวิงลงอย่างมาก เพราะว่ามันเป็นกิจกรรม AirDrop AirDrop นี้มันจะจัดตั้งแต่วันที่ 16 กุมภาไปจนถึง 19 กุมภา และมันจะทำการแจกเหรียญ wemix ให้กับผู้ที่ทำการซื้อขายในกระดานเทรดของ Coinone สูงที่สุด 2,000 ลำดับแรก ทีนี้มาต่อกันที่เรื่องอัปเดตเรื่องที่ 2 กันบ้าง wemix เนี่ยได้ร่วมมือกับ Megaton Finance คือผมก็ไม่รู้ว่าไอ้หน่วยงานเนี้ยมันคืออะไร รู้แต่ว่ามันจะทำให้ เหรียญ wemix แล้วก็ wemix ดอลลาร์เนี่ยมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้น และพวกเขาตั้งใจจะทำให้เครือข่ายเนี้ยเป็นเครือข่ายระดับโลก ทุกคนได้ยินไหม ระดับโลกเลยนะ ซึ่งถ้ามันยังมีข่าวอะไรแบบนี้ออกมาเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะทำให้เหรียญ wemix มีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ โอกาสที่จะไปแตะถึง 100 บาท ก็มีโอกาสเป็นไปได้เช่นกัน ขอให้ทุกคนดูปาฏิหาริย์ครั้งนี้ไว้ดีๆ ต่อมาเรื่องที่3เนี่ยก็คือ WeMade เตรียมตัวที่จะเปิดระบบใหม่ที่มีชื่อว่าระบบการกู้ยืมเงินขึ้นมา หรือพูดง่ายๆมันก็คือพวก Finance หรือว่าพวก Leasing บ้านเราอะแหละ แต่ของ WeMade เนี่ยจะเป็นการปล่อยกู้เหรียญ wemix ประมาณว่าถ้าใครอยากได้เหรียญ wemix ไปใช้ก่อนเนี่ยเขาก็มีบริการให้ยืม ในส่วนของรายละเอียดแล้วก็เงื่อนไขต่างๆ เดี๋ยวเขาจะบอกพวกเราอีกทีนึงว่ามันจะต้องใช้อะไรบ้าง โดยเขาบอกคร่าวๆว่ามันไม่ต้องมีหลักประกันนะ แล้วก็ไม่ต้องมีประวัติอะไรต่างๆนานาเหมือนเวลาเราจะไปทำบัตรกดเงินสดบัตรเครดิตแบบเนี้ย คุณต้องมีการเดินบัญชีธนาคาร คุณต้องมีรายได้ตั้งแต่ 15,000 ขึ้นไปถึงจะสามารถทำได้ อันนี้ไม่ต้อง <laughs> คุณสามารถยืมได้เลย แต่จะยืมได้สูงสุดเท่าไหร่ แล้วก็ต้องใช้อะไรเนี่ย ขอให้รอติดตามอีกนิดนึงละกันอ่ะก่อนจากกันวันนี้ผมมี ต้องบอกว่ามันเป็นคำถามที่หลายคนถามกันเข้ามาเยอะมาก กับคำถามที่ ถามว่าเกมนี้มันยังสร้างรายได้อยู่ไหม ต้องบอกเลยว่า มันถ้าเล่นเกมนะ มันไม่สามารถที่จะสร้างรายได้ได้แล้ว แต่ ไอ้ที่สร้างรายได้ให้เราเนี่ยก็คือเหรียญ wemix คุณต้องหมั่นศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม เพื่อให้เข้าใจระบบที่เรียกว่าบล็อกเชน ต่อไปเนี้ยระบบเนี้ยมันจะเข้ามามีบทบาทกับตัวพวกเรามากขึ้นนะ ถ้าพวกคุณไม่ใส่ใจหรือไม่สนใจอะไรเลยเนี่ย คุณจะตามไม่ทันโลกนะครับ โลกดิจิตอลที่มันกำลังจะเข้ามา ลองนึกดูนะคนสมัย 40-50 ปีก่อน ถ้าเขาต้องการที่จะซื้ออะไรสักอย่างไว้ เขาจะเลือกซื้อทองคำ แต่สำหรับคนรุ่นใหม่ เนี่ย คนรุ่นใหม่อย่างเราๆเนี่ย เขาจะไม่ซื้อทองคำนะ เขาจะซื้อคริปโต ถามว่าราคามันผันผวนเหมือนกันไหม เหมือนกัน ลองไปดูสิราคาทองคำผันผวนไหมผันผวนนะ ซื้อวันนี้ขายพรุ่งนี้ขาดทุน คริปโตก็เหมือนกัน หรือแม้แต่สกุลเงินดิจิตอลต่างๆ ซื้อวันนี้ขายพรุ่งนี้ขาดทุนไหมขาดทุนเหมือนกัน <laughs> เพราะฉะนั้นแต่ละ gen เนี่ย คือมันก็จะแตกต่างกันออกไป อ่ะทีนี้สิ่งที่ทำให้ผมยิ้มได้มากๆก็คือผมสามารถขาย ออกไปได้หลายรอบแล้วนี่คือยอดที่ผมขายไปล่าสุด ได้มาทั้งหมด 64,000 บาท ลงทุนไป 40,000 นะ แสดงว่ากำไร 24,000 และเห็นไหมเหรียญ wemix ที่อยู่ด้านล่างเนี่ย 1,000 เหรียญนี่คือเหรียญที่ WeMade โอนให้ผมแบบฟรีๆที่ผมได้จากกิจกรรม ซาโลซา นะที่เขาโปรโมทเหรียญ fan token ตอนนี้ผมกะว่าจะยังไม่ขายนะ อาจจะถือยาวๆนะรอให้มันไปแตะ 80 90 หรือ 100 เลยก็ได้ แต่ก็ยังว่าแหละมันไม่มีอะไรแน่นอน บางทีถ้าผมใจร้อนผมก็อยากจะขาย โอ้โห สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย